ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่แป้งฝุ่นกรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย
มา
มาเลย ไม้ตัวดำไม้ตัวดำให้แป้งฝุ่น เชิญ
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายฟีดดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโออันเท่านี้โอ้โหบัมบัมบัมอันเท่านี้มันลึกกึกกักจะเข้าไปดำดำดำพี่อยากจะรู้พี่แฟนยังจะเดินสายสะโพกมาโยกย้ายโอ้เบบี้ยายาจนที่สายต้องสเปคแบบว่ามาถูกใจอยากจะทักเราไปละขอไลน์เอาเธอทั้งขาวทั้งสวยทั้งมวยพี่ก็รู้หัวใจก็เดียวก็สวยอยากจะรู้ต้องความรู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ
เอาโยก
การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไทยฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
เสียงกรี๊ดดังๆลูก
เสียงกรี๊ดหน่อยเว้ย
งานการไม่ทำลำแต่ TikTok โอ้โห
เชื่อ
ตอกตอกตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก เฮ้ ได้ขนมยังหรอก เอ้ย การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ให้ฟีดบันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงาน เธอสวยเกินต้านถูกอกถูกใจเธอมวยหุ่นตรงสเปคเลยให้แจกเด็ก มายืนกินอยู่ เต้นแรงไปฟิลเตอร์เธอหลุดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยปากเธอลอยอยู่บนจมูก ถูกใจนี่คนใจไม่นึกว่าเป็นผีมาจากป่าช้าไม่รู้ละไม่เข้าใจทำไมฟิลเตอร์ตึงดีจังวะสามารถเรียกมันจะโดนหัวแตกไปนะ กูอยากจะบาช่วยหน่อยการงานไม่ทำ ไทยฟีดบันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงาน เออ อ้าวงานการไม่ทำลำแต่ TikTok โอ้โห เต้นด้วยเต้นด้วย งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอกติ๊กตอก งาน เนี่ยพ่อแม่มึงไม่ซื้ออะไรให้เลยเหรอเนี่ย
อ้าวเขาแจกไง แจกก็ต้องเอาสิครับผม
นอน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 พอทำงานลูกทำทรง
แม่ยืนงงรู้ทำอะไร
ไม่ต้องเบียดหรอกอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน งานการไปทำอะไรแบบอ้าวถึงไหนวะตอกเอ้ยตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่
เฮ้ย
ตอก ตอกติ๊ก
ต้องมีดึงเงินแขนขาดอ่ะ
อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย ขอบคุณครับ
เออ
ไหนใครรู้จักพี่แป้งฝุ่นบ้าง ไหนใครไม่รู้จักบ้างอ้าวแจกคนไม่รู้จักนะจ๊ะ
อ้าว แจกคนที่รู้จักดิ
ทำไมอ่ะ
แจกคนที่รู้จักดิรู้จักทุกคนเนี่ย
ขอบคุณน้องๆหนูๆพรุ่งนี้เจอกันใหม่ลูก
ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่ไปไหน
ยังเหรอ
ยัง สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ
โอ้โหท่านนาย
สวัสดีพี่น้องคนไทย
อดีตนายกมาแล้ว
น่ารักเนาะเด็กๆเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้นี้ บอกว่ารู้จักกู
ทำไม
แต่กูลงรถมาเรียกกูแจ็คแป๊บโฮ เด็กนะสมัยนี้ขอคำขวัญหน่อยดังๆ1 2 3
ไทยโย
เขาว่าอะไรเขาว่าอะไร
ฮะไม่รู้
โถ่เอ้ย
ได้ประชาธิปไตยอะ
ฟังรู้เรื่องไหมล่ะ ไม่ยาไม่ยาไม่ดูไม่ยาไม่ยาอยู่
<laughs>
อย่าเบียดมาอย่าเบียดมาลูกอย่าเบียดมาลูก
ระวัง เดี๋ยวแจกเลย เดี๋ยวแจกถอยไป
อ ยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้
ข้างหน้า ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
อยู่ข้างหลังก็ไม่ได้
<laughs>
นะครับ มึงไปเหยียบหัวแม่มึงซะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะเลี้ยงลูกยังไงให้อดอยากอะไรขนาดนี้
<laughs> ไอ้เขาแจกของแจกรางวัล
อ๋อเหรอ โอ้ยกูก็สงสารสงสาร วันนี้วันคล้าย ไม่ใช่วันนี้วันเด็กใช่ไหม
วันเด็กครับผม
ใกล้ๆวันเด็กวันพรุ่งนี้ก็วันเด็กแห่งชาติ
ครับผม
นะครับโอ้ย เงียบๆจ้า ไม่ต้องตะโกน โอ้โห นี่ไม่ทำอะไรกันเลยง่ายพวกแกเนี่ย
นี่ถ้าเป็นลูกเมืองทั้งหมดเป็นไงเนี่ย
โอ้โหไม่ไหวหรอก
โอ้โห ที่แสดงที่นี่เขาขยันกันเหลือเกินนะเนี่ย
เนี่ยว่าจะให้จักรยานเพิ่มอีกสัก3 คัน
ทำไมอ่ะ
ลูกกูอยู่แถวนี้ ปล่อยให้มันกำพร้าอยู่ที่นี่
<laughs> แจกคนอื่นเขา
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่
ทำไม
เอาหากินกันเอาเอง
เขาเหรอ
ใช่คุณแม่อุ้ยดูท่าทางนี่คุณแม่
ไหนฮะ
บางคนอุ้มลูกมา กลัวจะไม่ได้ของรางวัลลงทะเบียนนะครับนะลงทะเบียนวันนี้กี่คนพี่ที่ลงทะเบียนประมาณ500พอดี
โอ้โหนี่หมู่บ้านนี้
500 คน
500กว่าคนน่ะ
กลับก่อนก็ไม่ได้นะเพราะว่าจักรยานยังเหลืออีกประมาณ กี่คันพี่100 กว่าคัน
โอ้โหแจกกันจริงๆ
กูเห็น <laughs> อยู่แค่2 คัน ไอ้คันที่2ก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ล้อ
รถกำลังมาถึง
เขาจอดไว้ในวัดอีกเยอะแยะ
มี
เฮ้ย
ใครนะพี่จะฝากเนื้อฝากตัวให้ผมทำ
เอ้ย
YouTube กับ เด็กคนนี้ชื่ออะไร
เขาชื่อน้ำฝนฝนซ่า
น้องน้ำ ฝนซ่า
ฝนซ่า
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะฝากได้เปล่าจะดูว่าเก่งหรือไม่เก่งเล่นตลกลองดู
ถ้าเล่นดีเดี๋ยวผมจะเอาออก YouTube กับผมด้วย
จริงหรือเปล่า
ดี
จริงๆ
อ้าว โอเค
เดี๋ยวน้องใครอ่ะชื่ออะไร
ฝนซ่าฝนซ่า
มา
มาลูก
ฝนซ่า
น้อง
มาฝน
ฝน
ฝนซ่า
ซ่ามา
ซ่าฝนซ่า
มา ฝนซ่ามา
นี่ฝนซ่า
เด็กคนนี้กว่าจะได้มา
สวัสดีจ้า
พ่อมันเหนื่อยและมันแทบตายเลย
<laughs> ไม่เหนื่อยหรอกแต่มัน
เหรอ
มากกว่า น้องชื่ออะไรลูก
ชื่อฝนซ่ามหานครค่ะ
ฝนซ่ามหานคร
ครับผม
เอ้ยเราต้องลองภูมิพี่
ลองดู
เราต้องลองภูมิเด็กเนี่ยฮะเป็นไง FC
นี่โอ้โห FC บัน
จับมือ
FC เต็ม
ไม่สนใจกูอีก
FC เต็มเลย
ไม่สนใจคำถามด้วย FC สนใจ FC ก่อน
ฝนซ่ามหานครโอเค
ดังไม่ได้หรอกลูกแกนะ
<laughs>
เดี๋ยว ดู นี่มันสนใจกูบ้างไหมเนี่ย
ฝนซ่ามานี่ก่อนลูก
มันมีแต่คนจับมือหนูเลยอ่ะ
เอ
โอ้โหเป็นไง
้ ย
อย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมลูก
ได้
ภาษาอังกฤษนี่ได้
ได้
อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ยจริงเว้ยได้ว่าอย่างสีเหลือง
Yellow
อย่างควาย อ๋อ
ภาษาอังกฤษไงลูก
อันนี้ไม่ได้ล็อกเหรอ
มังโฟโล
<laughs> อันนี้ต้องได้อะไรภาษาอะไรได้ภาษาอะไรบ้าง อีสาน ภาษาลาวภาษาอีสานได้ใช่ไหมลูก
ได้ได้ได้
อ๋อภาษาอีสานนี่ได้อย่าง
อ่ะฮะ
ได้
เดินเนี่ยอะไรเดิน
เดิน
เดิน
บัวเดินก็ย่างนี่แหละ ย่าง
อันนี้ลาวอันนี้ลาวลาวลาวสปป
ลาว สปปเลย
อย่างคุณพ่อเนี่ยเรียกอะไร
อีพ่อ
อ้าวทำไมต้องมีอีวะพี่ต้น
เอาคำนำหน้าคำสรรพนามไงครับผม
อ๋อ past perfect
ภาษา พาถูกต้อง
อ๋อต้องมีอีพ่อ
ต้องมีอีพ่อนำหน้า
อ๋ออย่างพ่อ
อีพ่อ
อ๋ออย่างแม่
อีแม่
อย่างพี่สาว
เอื้อย
เอื้อย
อ้าว ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบอ้าวอย่างเมียล่ะ
ยังเมีย
อีห้ามึงนี่ เอางงไงงง
มีความสามารถอะไรบ้างลูกมีความสามารถอะไรบ้าง
มีความสามารถร้องเพลง
ร้องเพลงได้
อ๋อ
ร้องเพลงได้เหรอ
ได้
เพลงอะไรลูก
เพลงคนมันคัน
คนมันคัน
เพลงของใคร
คืออะไรอ่ะคนมันคันอ๋อเพลงเขาเอง อ๋อพี่แก้วฟ้าแต่งให้ด้วย คนมันคัน อ่ะลองเกิดนิดๆเนี่ย เกิดนิดๆลองร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่ง ร้องให้
ได้
ลองร้อง1 2 3
หนูเป็นโรคภูมิแพ้แปลกใจแท้ๆแม้
ร้องไปเรื่อยๆลูก
ลองไป
เรื่อยๆ
หนูเป็นโรคภูมิแพ้แปลกใจแท้ๆแม้มันชอบคันนะ น้ำหอมต้องของชาแนลอย่างอื่นใช้แล้วผื่นเป็นแนวเลยนั้น เสื้อผ้าต้องใส่เพบอยตลาดนัดเคยซอยเอามาใช้2 วันนะ พื้นลามมาถึงสะโพกใช่หนูโกหก ก็คนมันคันนะ
คนมันคันครับผมคนมันคันนี่
ตบมือให้น้องน้ำฝนนะครับ คนมันคัน
คนมันเพลงมันเป็นขี้กากขี้เกลื่อนหรือไงฮะ
ไม่ใช่ครับ
อย่าดันอย่าดัน
ชื่อเพลงครับ แม่คนดัง
ไม่ใช่อย่าดันเขาเรียกอย่าดึงลูก
<laughs> อย่าดัน คนดังคนดัง โอเคไม่สนใจกูซะด้วย กูสาเรียกขึ้นมา ตายแล้ว
อะไรนะ
มีคนขอเสียงลุงตู่
อะไรนะ
ขอเสียงลุงตู่ด้วยครับ
ขอเสียงลุงตู่หน่อยตู่พ่อองกันตู่
เอาไงล่ะ เอาไง
มาตู่เตอเขาไม่อยู่แล้วมึงจะมาตู่ตู่อยู่
เขาไม่เบื่อกันหรือไงเขาอยู่มาตั้ง 7-8 ปีแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้ขึ้นมาร้องอีกทีหนึ่งตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องตะกูเดี๋ยวให้มาโชว์ เพลงคนมันคัน
คนมันคัน
จาก เด็กปั้นของมหานครกรุ๊ป
ครับผม
นะฮะโอ้โหตั้งใจปั้นซะเหลือเกินคนนี้
กูตั้งใจมาหลายปี
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ติ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเรือนทรัพย์สกุล
ครับผม
นะครับทีมงานของสสประดิษฐ์นะครับนะฮะสังขจายนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเลยหลายๆท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ มอบของขวัญของรางวัลให้กับน้องๆหนูๆและเสียงตบมือให้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวแป้งฝุ่นก่อนจะไป
ยังไม่ไปยังไม่ไป
อย่าเพิ่งไปนึกว่าจะไปแล้ว
เดี๋ยวพี่หนูจะขึ้นต่อแล้วพี่หนูมิเตอร์
ครับ
เจ้าของงานเพลงดังๆหลายเพลงเลย
หลายเพลงเลย
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเจอกับพี่หนูมิเตอร์
ใช่
เดี๋ยวผมให้รางวัลก่อน
เรานี่จับรางวัลใหญ่
จับเลยเหรอ
จับจะเอา
หรือแจกก่อนเดี๋ยวผมแจกก่อนให้สัก10 คน
10 คน
เดี๋ยวให้พี่ต้นเลือกพี่ต้นเลือกเลย
อยู่เฉยเดี๋ยวพี่เขาเลือกเอง
อยู่เฉย
อยู่เฉย
ผู้หญิง 5ผู้ชาย5ขึ้น
เฉยๆ
ไม่
มา